โอ้ยเร็วจังอะ ใจเย็นใจเย็นบุญเหลือใจเย็น
สวัสดีครับ สวัสดีรอบค่ำนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะแน่นอนนะฮะคลิปค่ำๆแบบนี้ก็มีอยู่อย่างเดียวแหละนะครับ เราก็จะไปเอาน้องวัวเข้าคอกนะฮะ แต่ว่าวันนี้นี่นะครับเราจะไปเพิ่ม
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ
แสงสว่างเนาะนะฮะ ให้กับนะคอกวัวเนาะนะครับ
ไปดูก่อน
มีเพิ่ม
แสงสว่าง
จำ
จะเอาไปติด
แสงสว่าง
ชื่อท่านได้ไหมผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้เนี่ย
เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งรู้ว่าท่านเอามาแก้บน
ครับ ครับ
ใช่เพื่อนเอามาแก้บน
เพิ่นส่งมา
ครับผม
10 อัน
อ๋อ10 อัน
ค่ะ แล้วก็เลยแบ่งไปให้บุญเหลือบุญรอด
เอ๊ะเกลือเขาส่งมาให้ได้รับยัง
ครับ
ได้รับแล้ว10 ก้อน เพราะว่าก้อนนั้นก็ยังไม่หมด แล้วก็ป้าดาว่าให้เอาขึ้นไปทีละก้อน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะสำหรับนะไฟโซลาร์เซลล์นะครับผมนะ10
มันอยู่ครัวกลาง
อันนี้
ชุดเนาะ
อันนี้จะไปติดที่ถนนเหรอ
ไปติด
ตามทางหรือตามอ๋อตามรอบรั้ว
ทางเข้า รอบ
ใช่ครับผม
รอบคอก ไป
โอ้โหตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าสาดแสงแรงกล้า
ไป
สวยงาม
ขึ้นหัวปกไว้นายฮ้อย
พี่แววบอก
อาจจะตกตอนเช้ามืด
โอ้เมฆสวยมากเลยดูดิรูปทรงของเมฆเนาะ สุดอัศจรรย์
นี่แหละเขาบอกสกลนครน่ะ
งาม
เสน่ห์มันอยู่ที่ก้อนเมฆ
ถ้าไปหนองหานนะจะเป็นเมฆสีขาว
อืม
เลย
อืม
เหมารถไปเลยครับเหมารถผมไปเลย
<laughs> โอ้
โอ้ยนายฮ้อยบอกว่าให้เหมารถไปดูเลย
<laughs> บุญเหลือบุญรอดได้เวลาเข้าบ้านแล้วจ้า มืดแล้วมืดแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน
วันนี้จะเข้าง่ายเหมือนเมื่อวานไหมเมื่อวานนี้วิ่ง
ไอตอนที่ประดาเอาขึ้นรถมันมองลูกหลีเลย
ฮะ ตอนไม่ดากลับมาเหรอ
เออ
อ๋อมันมองไม่ดาเดินขึ้นรถ
ก็ดูในคลิปค่อยเลย
อ๋อ
ประดาบอกว่าไอ้บุญเรือไอ้บุญเรือบุญรอดแม่กลับบ้านก่อนนะ
นั่น
รีบตามรีบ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 
<laughs>
นายฮ้อยนายฮ้อย
เสียงจากป้าแตนบอกว่า นายฮ้อยระวังนะวัวพาวิ่งจะวิ่งไม่ทัน
เดี๋ยวก็ บุญเหลือบุญรอดพานายฮ้อยวิ่ง
<laughs>
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็วิ่งแล้ว
เมื่อวานเราวิ่งเร็วมากเลยเนาะ
เมื่อวานนี้
วิ่งแบบ
มาโน่นโน่นเห็นไหมน่ะ
จูดเดียวอ่ะ โอ้โห นั่น
มืดแล้ว
เขารู้เวลาใช่ไหม
ข้างหน้านะอย่าไปชนเขานะ
<laughs> โอ้ทำไมวิ่งเร็วจังอ่ะ <laughs>
วิ่งตาม
เขาแข็งแรงแล้วไงยะ เขาแข็ง
แรงเขาอยู่ตัวแล้วเขาแบบ เขามาอยู่กับเราเขาชินแล้วทีเนี้ยเขาชินพื้นที่แล้ว เอาวิ่ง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  เออเร็วมากเลยอ่ะ ไม่แวะกินน้ำบ้านเสือแล้ว ไม่แวะกินน้ำบ้านเสือแล้วตอนนี้ เข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้านแล้วแล้วแล้ว มืดแล้วมืดแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้ยมันวิ่งเลยเนาะ
ที่วิ่งตามถึงก็วิ่งตามอ่ะ โอ้โห
<laughs> โอ้ยเร็วจังอ่ะ
เร็วเกิน
ใจเย็นใจเย็นบุญเหลือใจเย็น
โอ้โหดูดิ เนี่ยเข้าเองเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
เองอย่างง่ายดาย
โอ้ย
ว่าใส่เสื้อเหลืองป่ะ
อย่าว่าแต่นายห้อยเลยเรานี่แหละที่วิ่งตามกล้องเนี่ย โอ้ย โอ้เร็วจริงๆ
เหนื่อยเลย วิ่งปุบกับปุบกับเลย
วันนี้วิ่งขนาดนี้พรุ่งนี้ควบเลย
โอ้ แปลว่ารู้เวลาแล้ว
อืม
ปิดเลยคอยมัด
อืม อืม เราก็วิ่งตามเหนื่อยเหมือนกัน
เอาติดตรงไหนไฟ จะติดไฟติดอะไรก่อไฟก่อฟืน
ขนาดนี้ไม่ได้เอามา
เปิดน้ำมาใส่กระมัง
ก้อนนี้ไม่ได้เอามาประดาไปยึดก้อนมันไม่พอนะก้อนนี้มันเบิดก้อนหรอนะ
ไม่ FC บอกว่าห้อยไปเลย 2-3ก้อนก็ห้อยไปเลย
บอกให้ห้อยไว้ เออจะค่อยเอาขึ้นมาเมื่อไหร่
เออเขาบอกว่าแล้วก็ห้อยให้มันอยู่ข้างในไม่ใช่อยู่ข้างนอก
อ๋อห้อยข้างใน
ให้มันกินอยู่ข้างใน
อยู่ข้างนอกเลย
FC ก็
ห้อยมันอยู่ข้างใน
นะครับ
เดี๋ยว
คือวัว2ตัวนี้มี FC ทั่วโลกเนาะนะครับ คอยห่วงใยนะฮะคอยติดตามความ
รู้สึกพูดหอบๆไหม
เจ <laughs> ริญเติบโตพัฒนาการ <laughs> วิ่งตามวัว
บอกว่าให้ใส่เยอะเลย เดี๋ยวย่าเอาขึ้นมาตอนเย็น
ปิด
โดนให้ป้าไทยบ้านไปเอาให้ก็ได้
ไปบ้านเปิดน้ำมาด้วย
เอามาสองก้อน
ย่า มันต้องมีเชือกห้อยนี้เนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ย
ไม่ใช่เกลือเนื้อเกลือที่มันเป็นอันนั้นก้อนๆน่ะ
อยู่ครัวกลาง
อยู่ครัวกลาง
เออก็อยู่ครัวกลางนั่นแหละอยู่ครัวกลาง
ไปเอาไปเอา
ไม่อันนี้จะใช้อะไรมัดเชือกอะไร
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่เหรอ
ใช่ นั่นแหละ
มีกี่เส้น
เอาแผงไปวางไว้
มีกี่เส้นเนี่ย แค่นี้เหรอ
แล้วก็ไปหาเอาตรงที่กองฟางมันจะมี
มัดติด
เฮ้ยเหงื่อตกเหมือนกันนะนี่
เหงื่อท่วมตัวเลยนะ
เฮ้ย
วิ่งแค่แป๊บเดียวเอง
ดีมากเลย
ออกกำลังกายไปในตัว
ได้ออกกำลังกาย
มันรู้จักความด้วยนี่มันพาออกกำลังกาย
ดูเห็นไหมเหง
เออมันื่พาออกกำลังกาย
อตกเลย เออ ได้ออกกำลังกายดี
มันรู้จักความได้
นี่เดี๋ยวไฟมันจะติดเองนะมันยังไม่ได้เวลา
อืมใช่มันยังไม่
ไม่ต้องกดสวิตช์เหรอ
ถึงจุด
ไม่มาถึงเวลามันจะไอ้นั่นเองแล้วอีกหลอดนึงอ่ะ
จะเอามาก็เอาไว้บ้านค่อยเลย
ฮะ อีกหลอดนึงอยู่ไหน อยู่นี่เหรอ
นี่ไงตรงเสานั่น
อ๋อ อ๋อ
ตลกเมื่อกี้วิ่ง
เหงื่อออกเหงื่อตกเลย
ตลกเหรอ เขาตลกเราเหรอเนี่ย
ย่าไหนไฟเช็คอยู่ไหนย่า
ยังไงจุดแล้ว
ไม่ต้ม
ควันบุ้มบุ้มจุดไฟไล่ยุงนะคะ
เนี่ย จะตัดเชือก
ควันบุ้มบุ้ม ขอบสายยาก็มีพร้อมเรียบร้อยนะ
เห็นไหมไม่ได้จูงเข้ายากแล้วทีนี้
มันรู้มันวิ่งมา
มันรู้แล้วมันวิ่งเข้าเลย
เออ
ทีนี้ก็สว่างแล้ว
วันนี้ไม่มีหญ้าให้มันเลย
นี่มัดใส่ ต้นกอไผ่นี่ ได้ไหม
ไหน
วางกอไผ่นี่
นี่เหรอ
มีกี่อัน
สองอัน
ให้มันสว่างสว่าง
กลับทำไม ที่นอนมีเยอะแยะ เออ พรุ่งนี้ต้องมาให้เกาะเรานี้นะ
อันนี้มันยังไม่มืดใช่ไหมเดี๋ยวเราปิดแผ่นดูดิ
ใช่
ต้องมา
ไม่ติดอ่ะ
ยัง
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
ยังไม่ออกบ่มัน
มันยังไม่มืด
เพราะไม่ถ้าปิดแล้วมันต้องมืดแล้วไง
อันนี้หรือเปล่า
วันนี้ก็จะเลิกกี่ทุ่ม
โซลาร์
แต่เมื่อกี้มันก็ติดนะตอนถือมา
แสงมันไม่นี่บ่นั่นไงนี่ไงมันมี
อันนี้ทำไมไม่มีไฟอ่ะ
อันนี้มีไฟอยู่เนี่ย
อุ้ยติดอันนี้
นั่นไ
อื
นี่
ง
นี่ติดอย่างเงี้ยติด
มสว่างแล้วเนี่ย
แต่อันเนี้ย
ตากแดดไว้เหมือนกัน
ห้อยไว้
ทั้งหมดเลยตากแดด
อันนั้นมันมีไฟอยู่
อืม
แต่อันนี้มันไม่เข้าเลยบอก
เอาไปห้อยแล้วแกะก่อนแกะนี้ออก
แปลว่ามันสำรุดเท่านั้นน่ะ
เอาวางไว้ก่อนต้องหาที่
แต่ว่าตากแดดอยู่นะ
ไฟไม่เข้าไม่มีไฟ
อ้าว
อันนี้เขาจะมีไฟ
แล้วตอนที่วางครั้งแรกมันติดไหม
นี่อันนี้นี่เห็นไฟนี่อย่างนี้มีไฟเห็นไหมอันนี้ไม่มีเห็นไหม
อ่าคือไม่มีเลย
เออ
อืม
ตั้งแต่ห้ามาออเทอแรกมันก็
นั่นอันนั้นติดเลย
อืม
มันจะเป็นบางอันตัวเสียตัวไม่เสียปูเอ้ย เพราะว่าออกมาจากกล่องแล้วมันไม่มีไฟเสียบเข้านะ
อืม
ดูพรุ่งนี้ถ้าตากแล้ว
ถ้าว่าคิดว่าตากแดดไว้แล้วมันจังสิเข้า
แต่ว่าตากทุกอัน
มันจะลอยได้หรือเปล่าเนี่ยไอ้เชือกเนี่ยมันใหญ่เกินไหม
อ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้
เราจะลอย
ว้าว
เราจะเอาไว้ตอนไหนเนาะแบบนี้มาทาง
เฮ้ยเสียงอะไร
ไหนก็ได้
ที่ว่า
เอาทุกเสาเลยอะ
ไหนก็ได้
ไอ้นั่นมันเลียแล้วเนี่ยจนจะหมดก้อนแล้วเนี่ย ใช่ไหมอะ
ก็ไปเบิ่งดูว่ามันเรียกแล้วถ้ามันเรียกก็โอเค
อันนั้นมันต้องดันเข้ามาอีก
แล้วตัวไหนต่อ
อ้าวทำไมไม่ก่อนเลย
ทำไมเจ้าไม่กินล่ะมันเป็นแล้วมันเป็นแห้งบอก มากินเลยมากินเร็วๆมากินยากมามากินยากมา
หายะ ไหนว่าไฟก่อข้างใน
แล้วมันยังไม่ออกอยู่เลยจ้ะนั่นเริ่มบอกแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นมา มาแล้วมาแล้วเอาเรียเรียลูกเอ้ยกินหน่อย
ย่าได้แล้ว
อันนี้มันกระพริบกระพริบกระพริบแล้วมันใกล้จะออกแล้วบอก
ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
เปลี่ยนจากห้อยข้างนอกอยู่ห้อยข้างใน
มันยังไม่มืด แสงมันยังพออยู่ ถ้าเราอยากให้มันติดเอาคว่ำแผง
ตอนนี้ก็มีการสุมไฟแล้วนะครับผมนะ
อ๋อต้องคว่ำแผง
อ้าวติดแล้ว
ห้อยในห้อย
เพราะแสงมันพอถ้าปุ๊บถ้าแสงมันมีอยู่เดี๋ยวมันก็ดับ
อ๋อ
แค่นี้อันนี้
เอาลงคว่ำลงคว่ำลง
ดับจริงๆน่ะ นึกว่าดับจริงๆน่ะ
ดับดิ
ให้มันออก
โอ้ยวันนั้นที่มันดับเพราะว่าย่าหงายตลอดเนาะ
ไฟก็ติดแล้ว
เราต้องการความดี
ฮะ มีรายงานมีการบ้านอะไรตามมาให้ทำถึงกอกวัว
ความอย่างดีแล้วก็ย่าก็เขียนมาให้แล้ว
เราต้องการความดีมาเซ็นหน่อย
โอเคทีหลังใส่
นั่น
ลุงเสือเซ็นให้
ชูรสนิดนึงนะย่ามันไม่อร่อย
อนุมัติความดีหน่อย
ฮะ
มันไม่ได้ใส่ชูรส
อุ๊ย
ต้องใส่ชูรสเนาะ
ต้องให้ลุงเสือเซ็นให้
มันก็รสใส่เกลือบางๆ
ต้องไม่ต้องอะไรนะ
อันนี้ของลุงเสือ
น้ำไปเปิดน้ำก่อน
ต่อจากภาษา
ได้ไป
ดูแล
ถูสาระ
อันนี้มันไม่ได้
ถูศาลาช่วยลุง
เราต้องเอาไปวางไว้
ใจเย็นๆ
ทางมันเข้า
เฮ้
ก็ได้ไปวาง ก็ได้
thank you ค่ะ แล้วก็เหลือนี่
นี่อันนี้คือลายเซ็นของพี่เสือเป็นแบบภาษาอังกฤษ
เข้าคอก
แล้วก็เหลือของแม่
นะฮะใครก็เรียนแบบไม่ได้
เข้าคอก
เหลือของแม่เอานี่มา
วางด้านนอกก็ได้
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
แต่วางตรงนี้นะมันไม่มา
สวัสดีครับ